อะไร
ไม่มีอะไรค่ะคุณมน คือเครื่องเทศฝรั่งนะคะ ป้าอาจเขากลัวลืมชื่อ ปีเลยจดให้ เท่านั้นเอง
ถ้าเกิดได้มีอะไร ไหน เอามาดูหน่อยสิ
เสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะป้าอาจ
ค่ะ
อะไร
ไม่มีอะไรค่ะคุณมน คือเครื่องเทศฝรั่งนะคะ ป้าอาจเขากลัวลืมชื่อ ปีเลยจดให้ เท่านั้นเอง
ถ้าเกิดได้มีอะไร ไหน เอามาดูหน่อยสิ เอามาดูหน่อยกันแล้ว
ไม่มีอะไรค่ะคุณมนอย่าดูเลยนะคะ
ก็ถ้าไม่มีอะไรจริงๆเอามาให้ฉันดูเดี๋ยวนี้นะปี จะให้ฉันดูดีๆหรือว่า ต้องให้ใช้กำลังกันอีกฮะ ได้ มานี่ ปล่อย ปล่อยเนี่ย ฮะ
ว้าย ป้าเทนงวงหายค่ะ ประทานโทษค่ะ
ป้าคะเดี๋ยวปีทำเองค่ะ ป้าไปเลยนะคะ
เอาไปซื้อเลยนะคะ
ค่ะ
เอาไก่งวงค่ะค่ะค่ะ
ไปเลยค่ะป้ารีบไปค่ะ
ป้าเดี๋ยว
เดี๋ยวค่ะ
ป้า
รีบไปเลยนะคะป้า
ป้ารีบไปค่ะ
ป้าครับ ป้า ป้า โอ้ย เจ้าเล่ห์นักนะเรา
ปีจะให้คุณเห็นลายมือได้ยังไงล่ะคะ ก็ในเมื่อลายมือนั้นน่ะ เป็นลายมือเดียวกันกับในจดหมายที่ใช้ชื่อคุณวิส่งถึงคุณ
แค่รักเธอยังไม่กล้า แอบรักเธอยังต้องกลัว ฉันได้แต่เจียมตัวว่าฉันนั้นเป็นใคร ก็แค่เงาอันเลือนรางได้แสงสว่างจากเธอเพียงแค่รำไรเท่านี้ก็สุขใจ